โอเคครับผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเช่นเคยนะฮะสำหรับวันนี้ครับก็อยู่กับผมนะฮะ FIFA Barbor Channel ครับ แล้ววันนี้เราจะมารีวิวเป็นเนย์มาร์นะฮะปี สิบหกบวกห้าครับ ก็อย่างที่บอกเช่นเคยทุกคลิปนะฮะว่านักเตะของผมนะฮะมันจะเป็นบวกห้าครับ ซึ่งไม่ว่าเพื่อนๆนะฮะจะมีบวกหนึ่งบวกสองบวกสามบวกสี่หรือบวกห้าหรือบวกหกหรือบวกเจ็ดหรือบวกแปดครับ คุณก็ดูคลิปนี้ได้นะฮะเพราะว่าเนย์มาร์ก็คือเนย์มาร์ครับผมสามารถรีวิวให้มันเป็นกลางๆได้นะฮะเพราะว่าเอาจริงมันก็ไม่ได้ต่างกันมากนะฮะแต่คือในคลิปนี้จะเป็นบวกห้าครับ
Surprise, motherfucker.
ก็เดี๋ยวจะมาดูค่าพลังที่แท้จริงของมันก่อนนะ ผมจะจับเนย์มาร์เป็นสำรองครับ แล้วก็กดเปิดพลังมาใส่เลเวลหนึ่งแล้วก็บวกหนึ่งเข้าไปครับ อันนี้คือพลังเดิมๆของเขาเลยนะฮะในเลเวลหนึ่งบวกหนึ่งครับ ก็สำหรับเนย์มาร์ปีนี้เนี่ยก็เท่าที่เห็นนะฮะเรื่องเด่นๆก็จะอยู่ตรงที่การเลี้ยงบอลควบคุมบอลจะเป็นส่วนใหญ่ครับและแน่นอนว่าเนย์มาร์เนี่ยเอ่ยชื่อนี้มาก็นึกถึงความพลิ้วเลยนะเพราะว่าตัวจริงแกก็พลิ้วมากครับแล้วก็เล่นท่าเยอะนะแล้วก็เคยมีดราม่าแบบไปกระดกบอลข้ามหัวกองหลังสักทีมหนึ่งในสเปนนะครับแล้วก็โดนด่าว่าไม่ให้เกียรตินะ <laughs> อย่างนี้ก็ได้เหรอคือ ผมก็ไม่เข้าใจนะว่าธรรมเนียมในประเทศเขาเป็นยังไงนะแต่ผมว่าการกระดกบอลข้ามหัวมันก็เป็นสีสันอย่างหนึ่งของฟุตบอลนะ ก็แล้วแต่คนจะมองครับแต่ที่รู้คือเนย์มาร์แม่งพลิ้วสัสๆนะฮะเท่าที่ดูตอนนี้ก็ควบคุมบอลเนี่ยเลเวลหนึ่งบวกหนึ่งก็เก้าสามเข้าไปแล้วนะฮะ
Surprise, motherfucker.
สำหรับการเปิดบอลเนี่ยในตำแหน่งปีกเนี่ยถือว่าค่อนข้างน้อยนะคือเจ็ดสิบสี่เท่านั้นครับแต่เดี๋ยวจะเปิดแม่นไม่แม่นก็เดี๋ยวต้องไปดูในไฮไลท์นะส่วนการจบสกอร์เนี่ยเนย์มาร์จบสกอร์ได้ค่อนข้างเยอะนะถือว่านักเตะที่เล่นในตำแหน่งปีกซ้ายเนี่ยแล้วจบสกอร์ได้ถึงแปดสิบหกในเลเวลหนึ่งบวกหนึ่งเนี่ยก็ถือว่าทำได้เยอะแล้วนะฮะเพราะฉะนั้นก็น่าจะคมในระดับหนึ่งเลยทีเดียวเชียว ส่วนการยืนตำแหน่งเนี่ยก็แปดสิบเอ็ดนะผมว่าสำหรับปีกเนี่ยการยืนตำแหน่งก็ไม่ได้สำคัญสักเท่าไหร่นะไอการยืนตำแหน่งเยอะๆเนี่ยมันจะไปเหมาะกับพวกหน้าเป้าหน้าต่ำมากกว่าครับส่วนการส่งเนี่ยก็ในระดับหนึ่งนะแปดหกก็ถือว่าเยอะครับก็เท่ากับว่าเนย์มาร์นะดูรวมๆแล้วนะเป็นปีกที่ดีมากๆตัวหนึ่งครับแต่ข้อเสียก็จะมีแค่ส่วนสูงนะที่น้อยเกินไปก็คือหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่เท่านั้นครับน้ำหนักหกสิบแปดนะซึ่งถ้าพูดมาอย่างนี้แล้วแน่นอนว่าโดนชนทีนี่หัวทิ่มหรือไม่ก็กระเด็นแน่นอนนะแล้วก็ข้อเสียอย่างหนึ่งที่ผมเพิ่งจะเห็นตอนนี้ก็คือความอึดครับความอึดเนย์มาร์แค่เจ็ดสิบห้าเท่านั้นนะฮะถือว่าน้อยเลยครับสำหรับปีกนะปีกนี่ควรจะแปดสิบอัพนะฮะเพราะว่าเป็นตำแหน่งหนึ่งที่ใช้ความอึดค่อนข้างเปลืองครับเดี๋ยวมาดูบวกห้าของผมกันนะนี่ฮะบวกห้าปุ๊บโอ้โหเยอะแค่ค่อนข้างจะแน่นขึ้นนะฮะแข็งแกร่งกลายเป็นแปดสิบครับส่วนความอึดก็กลายเป็นแปดสิบนะฮะสปีดต้นเก้าสิบหกความเร็วเก้าสิบสองนะฮะคล่องตัวเก้าสิบสี่โอ้โห ควบคุมบอลนี่เกือบร้อยแล้วนะฮะอีกแค่สองเท่านั้นครับก็ดูรวมๆแล้วเนย์มาร์นี่ถือว่าจี๊ดเลยนะถือว่าจี๊ดขึ้นนะครับถ้าเกิดว่าใช้บวกห้านะเออแล้วที่สำคัญนะครับเนย์มาร์มันถนัดเท้าขวานะแต่เท้าซ้ายก็ใช้ได้นะเพราะว่าซ้ายก็ได้ขวาก็ดีครับนี่ฮะห้า ห้า ห้านะเพราะฉะนั้นก็ไม่มีปัญหาครับจะซ้ายหรือจะขวาก็มานะสำหรับเนย์มาร์ครับโอเคสำหรับค่าพลังคร่าวๆนะก็ประมาณนี้ครับเดี๋ยวมาดูค่าพลังในคลิปกันนะถ้าเกิดว่า ผมเล่นในคลิปเนี้ยก็จะค่าพลังประมาณนี้นะ ก็จะเปิดให้ดูกันเผื่ออย่างบางคนอยากจะเห็นนะ ก็จัดว่าเด็ดเลยแหละ ส่วนแผนเนี่ยต้องบอกว่าในคลิปครับผมใช้แผนทั้ง สี่หนึ่งหนึ่งสี่ หรือว่าจะเป็นแผนนี้นะ คือมันสลับใช้หลายอันนะ เพราะว่าผมเล่นเนี่ยทั้งแพ้ทั้งชนะนะ สลับกันไปสลับกันมาครับ ก็เลยมีการเปลี่ยนแผนบ่อยนะ ก็สำหรับแผนตอนนี้ก็ใครอยากจะลองใช้ก็ลองดูนะ ก็ไม่รับประกันนะว่ามันจะดีหรือเปล่า เดี๋ยวเปิดให้ดูไปแล้วกันนะครับ เผื่อบางคนอยากจะได้นะ แล้วก็แท็กติกก็จะเป็นอันนี้นะฮะ คราวนี้แท็กติกค่อนข้างจะเล่นเกมช้าขึ้นนะ เพราะว่าเล่นเร็วแล้วผมเสียบอลง่ายชิบหายครับ ช่วงนี้เล่นไม่ค่อยจะดีนะ ก็เดี๋ยวมาดูหน้าตากันครับ สำหรับหน้าตาของเนย์มาร์นี่ก็ไม่เปลี่ยนเลยนะ ผมจำได้ว่าหน้านี้มาตั้งแต่ปีเก่าแล้วครับ เขาน่าจะเปลี่ยนทรงผมมันซะหน่อยนะ เพราะว่าตอนนี้เนย์มาร์มันตัดผมค่อนข้างสั้นนะ แบบหัวเกรียนๆนะ <laughs> ก็เฟี้ยวดีนะ ผมว่าก็เฟี้ยวดี ก็สไตล์บราซิเลียนนะ ไม่มีปัญหาอะไรครับ ผมว่าเขาก็หล่อในแบบของเขาอยู่แล้วนะ เนย์มาร์นี่ต้องปล่อยชายเสื้อนะ ถึงจะเท่ แขนยาวก็เท่ครับ โอ้โห ใส่ถุงมือไปดิปะ โอ้โห ช็อตนี้ โอ้ มีผ้าพันด้วยฮะ เท่ดีเหมือนกันนะ ใส่สีดำไปผมชอบดำๆนะ เท่ดี ส่วนเสื้อนี่แน่นอนเบอร์สิบเอ็ดนะฮะ เนย์มาร์ ก็ใส่เสื้อตามตัวจริงไปเลย เพราะว่าผมชอบนะ โอเคนะ สำหรับเนย์มาร์ครับ ก็ คร่าวๆก็ประมาณนี้นะ เดี๋ยวไปดูไฮไลท์กันดีกว่าครับว่ามันจะเจ๋งมันจะแจ๋วไหม โอเคครับ ก็เดี๋ยวมาดูไฮไลท์ของเนย์มาร์กันดีกว่านะว่าจะพลิ้วจะยิงคมจะแจ๋วขนาดไหนครับ ก็จะให้มันเล่นเป็นตำแหน่งปีกนะ จังหวะนี้ก็เดินมาหน้าด้านๆนะครับ แล้วก็เปิดให้เชฟเชนโก้โหม่งนะ อีกฝ่ายหนึ่งเขาไม่มีทางเลือกครับ จะปิดหรือว่าจะดักอะไรเงี้ย เนย์มาร์มันค่อนข้างพลิ้วครับ แล้วดูช็อตนี้ครับ เนย์มาร์ควบมาแล้วนะ แล้วเข้าขวาก็ยิงไกลแม่งเลยฮะ แต่นักเตะคนนี้ครับ เนย์มาร์เป็นคนหนึ่งนะที่ยิงไม่ค่อยแรงนะ แต่ว่าทิศทางดีครับ ก็ถ้ายิงไกลเนี่ยเนย์มาร์ก็จะทำได้ไม่ค่อยดีครับ เพราะเป็นนักเตะที่ยิงไม่แรงนะ แต่เน้นพลิ้วครับ อย่างเช่นช็อตนี้นะฮะ สับขาหลอกหนึ่งทีแล้วซีดาน turn มาแล้วยิงด้วยขวาแบบนุ่มๆฮะ ก็ถ้าเล่นเนย์มาร์เนี่ยผมแนะนำว่าถ้าล็อกตัดเข้าในได้ก็คือต้องยิงแบบ จ่อๆหน่อยฮะ เพราะว่าถ้ายิงไกลแกยิงไม่แรงครับ มันก็เลยไม่ค่อยเข้านะ จากที่สังเกตมานะผมยิงไกลด้วยเนย์มาร์ไม่ค่อยเข้านะฮะ ส่วนเรื่องการปั่นด้วยขวาเนี่ยถือว่าใช้ได้ครับ แต่ส่วนตัวก็ปั่นไม่ค่อยเข้าเช่นกันนะ มันเหมือนกับมันไม่มุมพอนะ น่าจะเป็นที่ผมเล่นด้วยนะ เพราะว่าผมช่วงนี้ก็ฟอร์มตกไปเยอะครับ หลังจากที่ไม่ได้เล่นนานนะ แต่รวมๆแล้วเนย์มาร์เนี่ยมันก็ยิงปั่นโค้งได้ดีนะ เพราะมันถนัดสองเท้านะฮะ ก็เลยว่าเข้าซ้ายเข้าขวาเนี่ยก็ได้หมดครับ แต่ช็อตนี้ก็จ่อๆนะ เสือกไม่เข้าครับ ต้องให้พี่เดอะควยนะฮะ เขายิงชนเสาเข้าไปแบบนุ่มๆ ก็เนย์มาร์ก็ถือว่าเป็นปีกตัวหนึ่งที่ยิงได้ค่อนข้างดีนะ แต่ก็ไม่ได้ดีเท่าแบบกองหน้าแบบยิงกับโป้งหายอะไรอย่างงี้นะฮะ แต่ถ้าหลุดมาเดี่ยวๆหรืออะไรอย่างงี้ก็ยิงได้ดีครับ ไม่ได้แย่มากนะ อันนี้ก็โชว์เปิดบอลเลียดๆไปหนึ่งทีครับ สำหรับใครที่จะถามผมนะว่าเปิดเลียดอย่างนี้ยังไงครับ ก็คือเปิดสามครั้งย้ำๆนะฮะ ถามทุกคลิปครับ ทุกครั้งที่ผมกดเล่นนี่มีคนถามตลอดนะฮะ เศร้าครับ แต่ก็เปิดใช้ได้นะช็อตเมื่อกี้ เรียกได้ว่านี่เข้าตีนเลยนะ แล้วถ้ามีกองหน้าแบบเข้าฮอสดีๆ นี่ก็คือ ยิ่งช่วยส่งเสริมให้เนย์มาร์มันเปิดแม่นนะครับ ช็อตนี้ก็โชว์พริ้วนะ แต่ว่าไปตายเอาตอนสุดท้ายครับ <laughs> แม่งเอ้ย แล้วช็อตนี้โซเลสรอเนย์มาร์จัดจะเลยครับ แล้วช็อตนี้จอจอครับ อือหือ มันดันยิงด้วยขวาไง ผมว่าถ้ายิงด้วยซ้ายเนี่ยอาจจะหายนะ เข้าขวาแล้วคือมุมมันหาย <laughs> แล้วช็อตนี้ครับด้วยเขาครับเปิดมาให้เนย์มาร์หม่งจอจอครับ ลูกนี้ก็ลองโชว์ศักยภาพการหม่งบอลนะ แต่มันจ่อขนาดนี้มันก็ต้องเข้าแหละวะ <laughs> ไม่เข้านี่กูบ้าเลย แล้วเนย์มาร์ช็อตนี้ครับยังไงล็อกเข้ามาตรงกลางแล้ว กวาดบอลหนึ่งทีแล้วยิงเข้าไปเองครับ ไม่เปิดไม่ส่งไม่เฮี้ยอะไรเลยครับ ยิงเองเลยนะ ก็ถือว่าเป็นปีกคล้ายๆล็อบเบนนะฮะ ตัดเข้ากลางแล้วยิงก็ถือว่าทำได้ดีนะ จังหวะนี้เล่นทำชิ่งมานะ ลูเชฟเชนโก้ครับส่งกลับมาให้เนย์มาร์ปั่นด้วยขวาครับ มีกระตุกนิดนึงนะขออภัยครับ ช่วงนี้เน็ตไม่ค่อยดี <laughs> แต่ว่าปั่นสวยนะลูกนี้ แล้วก็จะพูดถึงเนย์มาร์เนี่ยก็ต้องบอกก่อนนะฮะว่าเป็นนักเตะที่ตัวเล็กมากครับ อารมณ์เหมือนเมสซี่นะฮะ แต่ว่าก็เป็นเท้าขวาหรือว่าซ้ายก็ได้นะส่วนใหญ่เนี่ยผมว่าเอาเนย์มาร์ไปเล่นเท้าขวามันจะดีกว่านะ เพราะว่าถึงซ้ายมันจะถนัดห้าก็จริงครับ แต่ยังไงเท้าหลักก็ด้านขวานะ ก็ใช้เท้าขวาเท้าขวาเป็นหลักดีกว่า อย่างเช่นช็อตนี้ก็เปิดเตะมุมมาเห็นไหมฮะ ใช้เท้าขวาเปิดก็จะแม่นหน่อยฮะ ซึ่งมันก็คงไม่เอาเท้าซ้ายมาเปิดอยู่แล้วนะ เกมมันเลือกไม่ได้ครับไอเตะมุมนะ ช็อตนี้เนย์มาร์นี่ฮะ โอ้โห โชว์พลิ้วไปหนึ่งที กระโดดบอลข้ามหัวมา แต่โดนชนก็เสียบอลง่ายมากนะ เพราะมันตัวเล็กครับ ช็อตนี้ก็เช่นกันนะ กระโดดบอลข้ามหัวมาครับ แล้วคือพอมันโดนบังมันก็ไปต่อไม่ได้นะ แล้วพอยิงจ่อๆก็เสือกไม่เข้าครับ <laughs> เดี๋ยวก็ไฮไลท์มันก็ใกล้จะจบแล้วนะฮะ ก็เดี๋ยวไปดูช่วงช่วงท้ายด้วยนะ จะสรุปให้ฟังครับว่าเนย์มาร์เป็นยังไงนะ แต่ว่าที่แน่ๆครับเท่าที่เห็นนี่คือพลิ้วโคตรๆนะ เราเปิดมาให้ว่ามันยังหม่งเข้าไปแบบนุ่มๆเลยนะฮะ โหโดนด่าด้วย <laughs> โอเคครับผมก็สรุปกันช่วงท้ายก่อนนะ อย่าเพิ่งรีบหนีไปไหนครับ ก็เดี๋ยวจะสรุปให้ฟังไม่ยาวมากนะ จะได้เข้าใจแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะสำหรับตัวเนย์มาร์สองพันสิบหก ครับ ก็สำหรับที่ผมเล่นมานะ ผมจะให้คะแนนเป็นจุดๆไปแล้วกันนะ เรื่องการจบสกอร์เนี่ยเต็มสิบผมจะให้สักแปดแล้วกันนะแปดเต็มสิบครับ เรื่องการจบสกอร์นะ เพราะว่าไอ้ลูกที่เด็ดที่ขาดเนี่ยแบบเวลาจะหวังให้เข้าเนี่ยบางทีก็ไม่เข้านะ ก็ถือว่าไม่ได้คมมากครับ แต่ก็ไม่ได้แย่นะ ส่วนเรื่องความเร็วเนี่ยเนย์มาร์เป็นนักเตะตัวนึงที่เร็วนะ แต่ว่าพอเราวิ่งไปถึง top speed ของมันอย่างเงี้ย คือมันเร็วจัดแล้วใช่ไหม แป๊บเดียวมันก็ speed ตกนะ เพราะว่าด้วยความอึดที่น้อยครับ ก็เลยทำให้ ความเร็วมันไม่สุดนะ ถ้าเทียบกับพวกเบลพวกโดอะไรเงี้ยโหแม่งดีกว่าเยอะเลยครับในเรื่องความเร็วนะ เพราะฉะนั้นความเร็วเนย์มาร์ผมให้ แปดจุดห้า เต็ม สิบ แล้วกันนะ คือเร็วครับ แต่ว่าไม่สุด ส่วนเรื่องความพลิ้วเนี่ย ความพลิ้วนี่ผมให้เต็ม สิบ เลยนะ เนย์มาร์เป็นนักเตะคนหนึ่งที่พลิ้วโคตรๆครับ ด้วย skill move ห้า ดาว หรือว่าจะเรื่องการคล่องตัวการเลี้ยงบอลหรืออะไรพวกนี้มันคือมันพลิ้วสุดๆนะ แน่นอนว่าปี สองพันสิบหก ครับ เนย์มาร์พลิ้วที่สุดแล้วนะสำหรับผมเนี่ย เท่าที่เล่นมาครับ ไอ้พวกเนย์มาร์ ดากาคอสตาอะไรพวกนี้มันพลิ้วมากนะ ก็ถ้าใครเคยใช้อาจจะเข้าใจนะว่ามันพลิ้วจริงๆครับ ส่วนเรื่องความแข็งแกร่งนะ ความแข็งแกร่งนี่ผมเอาไปเลยครับ สี่ เต็ม สิบ นะ <laughs> ไม่แข็งไม่เหี้ยอะไรเลยครับ โดนชนทีกระเด็นหัวทิ่มหัวตำนะ เพราะฉะนั้นก็ใครที่ไม่ถนัดนักเตะตัวเล็กๆ เช่นเนย์มาร์เมสซี่อะไรพวกนี้ครับ คือไม่ต้องใช้ดีกว่านะ คือมันจะทำให้ดูกากไปเลยครับ ด้วยจังหวะการที่วิ่งโดนเบียดหรือว่าเล่นท่าไปแล้วโดนชนอะไรเงี้ย คือกระเด็นแน่นอนนะเนย์มาร์ครับ ก็ถ้าถามผมว่าแล้วเนย์มาร์เนี่ยสรุปมันน่าใช้ไหม ผมจะให้คำตอบแบบนี้แล้วกันว่าถ้าเพื่อนๆนะฮะเล่นชอบเล่นบาร์ซ่าเนี่ยก็คือต้องใช้ ถ้าชอบเล่นบราซิลเนี่ยต้องใช้เนย์มาร์นะ แต่คือถ้าเกิดว่าชอบเนย์มาร์ก็ต้องใช้เนย์มาร์ครับ แต่ถ้าเกิดว่าไม่ได้เข้าข่ายที่ผมพูดมานะ ไม่ใช้ก็ดีกว่านะ <laughs> ไม่ใช้ก็ดีกว่าครับ เพราะว่าเนย์มาร์มันไม่ได้ดีมากนะ เพราะว่าด้วยเรื่องรูปร่างที่ค่อนข้างเล็กครับ ก็เลยทำให้ไม่ค่อยเหมาะกับเกม FIFA ในสามเท่าไหร่นะ เพราะว่าเกมเนี้ยตัวใหญ่กว่าได้เปรียบแน่นอนนะ พวกโรนัลโด เบล อะไรพวกนี้ครับ คือเจ๋งกว่าเยอะนะ ก็โอเคสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะ ก็อย่าลืมกระทืบไลค์ กระทืบ subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำ channel ต่อไปนะฮะสำหรับใครที่อยากให้ผมทำตัวอะไรก็ลองเสนอเข้ามาใต้คลิปได้นะฮะ เชื่อว่าถ้าตัวนั้นเนี่ยผมรู้สึกอยากจะทำด้วย แล้วก็มีคนโหวตเข้ามาเยอะๆเนี่ยก็จะทำแน่นอนครับ เนย์มาร์ก็เช่นกันนะ มีคนขอเข้ามาเยอะมากครับ โอเค แล้วเจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ
Gonna throw my memories away. Now I feel I'm done, and I am cursed by every day till my time is gone. I've never felt this way before, and now I know this all for sure. I won't forget your last betray. I'll never forget this day.